สวัสดีทุกคน วันนี้มาสวนมะนาวนะคะเพื่อนๆ อากาศก็หนาวมากเลยค่ะ หนาวมากเลยวันนี้ค่ะเพื่อนๆ พามาชมมะนาวลูกใหญ่ๆ ลูกลูกยักษ์ยักษ์เลยค่ะ ดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ลูกจะเล็ก ลูกลูกกำลังเล็กๆค่ะ นี่นะคะ ดูดิ ต้นเตี้ยๆแต่ดกมากเลยค่ะ ดก ทั้งดกทั้งลูกใหญ่นะคะ พาเพื่อนๆมาชมสวยๆงามๆค่ะ ลูกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ พามาชมนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ เพราะว่ามันดกจริงๆ ทั้งดกทั้งลูกใหญ่นะคะ นี่นี่ ตามมาดูนะคะ ตามมาดู นี่ ดูสิคะเพื่อนๆมันจะดูเป็นพวงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นนะคะ ต้นเตี้ยๆนี่นะคะ นี่นี่ต้นเตี้ยๆออกลูกตั้งแต่ตรงโคนต้นเลยค่ะ นี่ นี่ดู <coughs> ดูนะคะ นี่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  โอ้ กิ่งเยอะ ลูกก็เยอะ นี่ยังให้ดูทางนี้นะคะเพื่อนๆ นี่จ้า อืม ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ห้อยระยะเลยค่ะ ดูดูสิคะเพื่อนๆ นี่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  นี่นะคะ นี่นี่ ดูชัดๆ ดูใกล้ๆนะคะ นี่ ดูสิคะ ดกมากเลย นี่ค่ะ เป็นมะนาวพันธุ์ไม่มีเม็ดนะคะ มีแต่น้ำล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้กิ่งตอนปลูกนะคะ ถ้าเพาะเม็ดจะไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ ลองมาแล้วไม่ขึ้น ใช้กิ่งตอนอย่างเดียวปลูกค่ะ ต้นเตี้ย นี่นะคะ นี่นี่ เป็นพุ่มขนาดนี้เลย โอ้นี่นะคะ ดกมากเลย มาดูมาดูกันจ้า ดูลูกเล็กนี่ค่ะนี่ อันนี้ก็กำลังจะ เริ่มโตค่ะเพื่อนๆ จะเป็นพวงแบบนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไอ้นี่นะคะ รางจืดค่ะ รางจืดนี่นะคะ สมุนไพร นี่ ใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะ ใบรางจืดนี่นะคะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ นี่ มีหลายอย่างเลย พาเพื่อนๆมาชมนะคะ วันนี้ไม่ได้ไป ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่บ้านหนาวมากเลย ดูค่ะดู แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้าทุกคน